เพราะกิเลสไหมลูกธรรมชาติไหม ก็เมื่อกี้แม่บอกแล้วว่าพวกเราไม่เคยสิ้นสุดการเกิดเชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวหนูภาวนาไปหนูศึกษาไปหนูก็จะรู้ด้วยตัวของหนูเอง เพราะว่าพุทธเจ้าเป็นคนผู้ตรัสรู้ไว้แจ้งโลกว่าจิตพวกเราเนี่ยเป็นจิตที่เวียนว่ายตายเกิดเป็นจิตที่ไม่เคยเลยที่จะพ้นการเกิดมันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสามแดนโลกธาตุท่านถึงเรียกว่าวัฏวนวัฏทุกข์วัฏสงสาร ท่านให้ฉายาไว้อย่างนี้สั้นๆแต่ว่าเราก็ได้แต่ยินภาษาบาลีแต่มันคืออะไรก็คือจิตเราไม่เคยตายนั่นเอง ก็คือจิตเราเวียนว่ายตายเกิดในโลกใบนี้เท่านั้นเองก็คือจิตเราเกิดไม่มีที่สิ้นสุดเท่านั้นเองแต่ว่าเราไม่ได้เคยเกิดที่เก่าเกิดที่ใหม่เรื่อยไปทำไมถึงเกิดที่ใหม่เรื่อยไป ก็พวกเราเป็น ทำบุญอย่างทำบุญตรงนี้ทำบุญสูงขึ้นก็ต้องไปเกิดสูงขึ้นถ้าทำบุญต่ำลงก็ไปเกิดต่ำลงหมุนอยู่อย่างนี้เดี๋ยวสูงสูงต่ำต่ำ เพราะฉะนั้นมนุษย์ท่านถึงบอกว่าให้มนุษย์ ที่ศาสนาเกิดแล้วท่านถึงสั่งนักสั่งหนาให้มนุษย์เนี่ยสุจริตสุจริต อย่าทุจริตทางท่านพระภาษาบาลีท่านบอกให้สร้างกุศล ให้สร้างแต่กุศลอย่าทำอกุศล ให้ทำจิตให้ผ่องใสนั่นนะ เรียกว่า มีชีวิตอยู่ด้วยความสุจริต ไม่เบียดเบียน ค่ะแล้ว ทีนี้ถ้ามันก็สร้างแต่ พอสุจริตมันก็ผ่องใสแล้วสิจิต มันจะทุกข์ก็รู้เท่าทันมันจะสุขก็ไม่ยินดีเพราะฉะนั้นมันจิตมันก็เลยได้สร้างบารมีบุญสร้างบารมีบุญเพราะมันสุจริตนะมันหากินหาอยู่ทั้งชีวิตมีแต่สุจริตนะ เป็นภาษาของหัวใจเลยหัวใจพระศาสนาเลยให้มนุษย์ทั้งโลกรู้เรื่องสุจริตอย่าทุจริตทำจิตให้ผ่องใสสร้างแต่กุศลอย่าทำอกุศลอย่าทำร้ายตัวเองอย่าทำกรรมอย่าทำบาป นี่คือเรื่องของพระพุทธศาสนาสั่งไว้จริงๆแล้วทีนี้มนุษย์ จะสั่งไว้ ใส่ ถ่ายทอดไว้ในโลกแต่ทีนี้มนุษย์ก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะเกิดมาก็ต่างคนต่างต้องทำมาหากินต่างคนต่างต้องดิ้นรนเพื่อกินเพื่ออยู่เพื่ออาชีพเพื่อมีชีวิตอยู่ได้เพื่อหางานทำเพื่อศึกษาความรู้เพื่อจะมาเลี้ยงตัวเลี้ยงตนก็เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่องธรรมะธรรมะก็ธรรมะไปพระศาสนาก็ศาสนาไปพระสงฆ์เจ้าก็ทำหน้าที่ของท่านไปนี่คือหน้าที่ของพลเรือนหน้าที่ประชาชนก็ประชาชนไปคนโลกก็มีหน้าที่เป็นอยู่กับโลกโลกไป มนุษย์คิดแบบนี้ ทั้งที่ว่าการเกิดของเราไม่สิ้นสุดไม่มีใครนึกถึง ไม่สงสารตัวเองคิดว่าตายแล้วก็แล้วไม่ใช่ เกิดใหม่แน่นอนเกิดไม่มีสิ้นสุดแน่นอนเพราะว่า พระพุทธองค์ทรงตรัสคำไหนคำนั้นนี่แหละที่แม่ว่าพวกเราอะ ไม่มีทางเลยที่จะว่าจะหยุดการเกิด เพียงแต่ว่าเปลี่ยนที่เกิดทำไมถึงเปลี่ยนที่เกิดแม่ก็บอกแล้วเมื่อกี้ก็เพราะว่าแล้วแต่บุญจะได้ไปเกิดที่ไหนแต่ยังไงก็สามแดนก็แล้วกัน จ้ะก็แดนโลก แดนสวรรค์แดนนรก แล้วก็แดนมนุษย์อยู่แค่นี้นี่คือพระพุทธเจ้ามาค้นเจอพวกเรา ก็เกิดอย่างนี้จิตดวงเก่านี่แหละเกิดจัง จบไม่เป็นไม่มีที่จบเลยไม่มีที่สิ้นสุดเลยตราบใดที่ไม่ทำตามที่พระพุทธองค์มาค้นเจอว่าจบได้สิ้นสุดได้แต่ต้องทำตามทุกขั้นตอนที่พระองค์สอน เพราะพระองค์ก็มาพระองค์ก็เกิดเหมือนกันแต่พระองค์มาเจอแล้ววิธีไม่ให้เกิด พระองค์ท่านถึงว่าพระองค์มาตรัสรู้แจ้งโลกพระองค์ตัดพระองค์พ้นแล้วพระองค์หลุดแล้วพระองค์ไม่มีการเกิดต่อพระองค์อีกแล้วพระองค์ก็จึงถ่ายทอดไว้ในโลกเพราะนั้นพระองค์มาตรัสรู้แจ้งโลกก็พระองค์ทำ ตั้งปฏิภาณไว้ว่า พุทธเขาเรียกอะไรอะ ปรารถนาพุทธภูมิเพื่อจะมาตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าพระองค์ต้องเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ สี่อสงไขยแสนมหากัปคิดดูที่อสงไขยหนึ่งนับไม่ได้เลย กัปหนึ่งก็120ปีของโลกมนุษย์นะ120ปีแล้วแสนกัปล่ะอันนี้เอาเฉพาะแสนกัปนะอสงไขยนี่ต่างหากแล้วท่านเกิดขนาดนั้นนะแล้วถึงได้มาเกิดเป็นพระ พุทธเจ้า พระ ที่สุโธทะท่านชื่ออะไรวะสิทธัตถะ <laughs> ถึงมาเกิดเป็นพระ เจ้าชายสิทธัตถะ แล้วจากเจ้าชายสิทธัตถะนี่แหละนี่6 ปีออกศึกษาธรรมว่าไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายมีไหม ท่านก็หาเจอเลยทำไมท่านถึงออกหาก็ถึงเวลาไงก็ท่านสร้างปรารถนาพุทธภูมิแล้วท่านก็ทำตามข้อที่บัญญัติแล้วว่าถ้าท่านเป็นพระโพธิสัตว์อยู่สี่อสงไขยแสนมหากัปครบเมื่อไหร่ก็มาจุติคอยตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าในโลกใบนี้ได้ก็ท่านทำตาม ดูไว้ว่าพระองค์กว่าจะได้มาตรัสรู้กว่าจะมารู้ความจริงของมนุษย์ที่มันเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยพระองค์ต้องอยู่ในพระโพธิสัตว์ตั้งสี่อสงไขยแสนมหากัปแล้วพระองค์ต้องมาทรมานอีก เป็นเจ้าชายสิทธัตถะอีกตั้ง16 ปี เพราะตอนออกบวชรู้สึก19อายุ29แต่ก็ยังครองคู่ตั้ง16 ปีหรือ13 ปีแม่ก็ต้องรีบๆ13 ปีฮะดูที่มันก็ถ่วงท่านไว้อะมัดท่านไว้อะให้มีภรรยาให้มีพระราหุลนะถ่วงท่านขนาดนั้นยังเอาท่านไม่อยู่เลยอะว่าท่านก็ต้องออกหาโมกขธรรมจนได้ออกหาทางหลุดพ้นจนได้ออกหาว่าไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายมีไหมพระองค์ก็ยังต้องออกพระองค์ต้องออกทรมานขนาดไหน อยู่ในรั้วในวังสุดแสนจะสุขสบายสุดแสนจะไม่มีอะไรเหมือนอีกแล้วเนรมิตได้เลยแต่ทำไมอ่ะพระองค์ทรมานไปอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ถ้ำอยู่ทุ่งนาอยู่ในที่สิงสาราสัตว์อยู่กับสิงสาราสัตว์อยู่กับพื้นธรรมชาติฟ้าดินถ้ำเป็นที่กำบังดูก็แล้วกันพระองค์ตั้งขนาดนั้นพระองค์ถึงมารู้ความจริงถึงมาตรัสรู้ความจริงว่าที่แท้พวกเราเนี่ยเป็นขันเป็นขันขารจิตเป็นดวงจิตเป็นดวงวิญญาณคือเป็นขันธ์ห้าที่ไม่มีการสิ้นสุดจะต้องเกิดดับไปเมื่อไหร่ก็เกิดดับไปเมื่อไหร่ก็เข้าร่างเมื่อไหร่ก็ร่างนั้นเสียหายก็ไปเกิดใหม่เข้าร่างเมื่อไหร่เรื่องร่างนั้นเสียหายก็เกิดใหม่เปิดใหม่เรื่อยๆตายไม่เป็นจิตตายไม่เป็นนี่ท่านถึงบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย เฉพาะร่างกายเราคนเดียวเนี่ย ถ้าไม่มีการเผาไม่มีการสลายละลายคืนสู่ธาตุเดิมไม่มีที่ไว้ ตัวเราคนเดียวเพราะมันเกิดแก่เก็บตายเกิดแก่เก็บตายเพราะนั้น ดูซิพระองค์ทำกว่าจะมารู้ความจริงว่าจิตไม่เคยตายจิตหมุนเวียนได้แต่เกิดมันก็ขนาดนั้นขนาดนั้นขนาดนี้แล้วทำไมอ่ะ ท่านทำได้ท่านก็บอกเราเราเห็นทุกข์ไหมล่ะเราอยากเกิดอยู่แล้วเราชอบเหรอเราชอบเหรอทุกๆสุขๆเราชอบเหรอความไม่จริงเราชอบเหรออนิจจังเนี่ยเราชอบเหรอความแปรสภาพเนี่ยเราชอบเหรอเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราชอบเหรอการแก่เนี่ยเราชอบเหรอการตายเนี่ยเราชอบเหรอการพลัดพรากเนี่ยเราพอใจเหรอที่สุขสุขทุกข์เราพอใจเหรอ ที่ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งเราพอใจเหรอที่เป็นคู่ศัตรูคู่อาฆาตเราพอใจเหรอที่ อาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกันถ้าจิตที่มันเป็นอวิชชาเนี่ยมันแสดงตัวหรือมันต่ำต้อยหรือมันเลวทรามเมื่อไหร่มันก็จะอาฆาตอาฆาตอาฆาตไม่อาฆาตใครอาฆาตพ่อแม่พี่น้องอาฆาตเพื่อนเพื่อนสนิทสหายอาฆาตญาติญาติญาติอาฆาตเพื่อนเพื่อนที่รักกันมันยังอาฆาตได้เลยมันไม่เที่ยงขนาดนั้นนะเพราะนั้นท่านบอกโอ้ไม่ได้เว้ยมันมีตัวโลภโกรธหลงมีตัวทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนมันมีตัวหลงโลกหลงตัวหลงตนหลงว่าตัวตนท่านก็พาถอนนี่ไงลูกนี่แหละค่ะ วันนี้แม่ ให้ทีเดียวรวดเลยว่า เพราะว่าหนูมี ภูมิธรรมของเก่ามามากแล้วเพราะนั้นแม่เอาทีเดียวรวดก็คงไม่เป็นไรก็คงจะฟังได้คงจะเข้าใจได้เพราะนั้น ตับแม่ยืนยันเรื่องว่าเราไม่เคยตายจิตเราไม่เคยตายจิตเราไม่เคยดับมันไปเกิดใหม่แม่ยืนยันอันนี้แม่ก็ลามไปเล่าเรื่องพระพุทธองค์มายืนยันเพราะว่า แล้วอีกอย่างยืนยันให้สมัยนี้อีกอ่ะถ้าไม่ใช่ดวงเก่ามาเกิดแล้วทำไมอ่ะเด็กสมัยเนี้ย มันอายุไม่เท่าไหร่มันพูดเป็นรู้เรื่องหมดแหละสมัยเนี้ยก็จิตดวงเก่ามาเกิดไง มันรู้หมดเลยรู้เร็วด้วยรู้ง่ายด้วยเข้าใจง่ายด้วยนี่ทางโลกนะเอาทางธรรมนะทีนี้ถ้าทางธรรมเอาเณรน้อยเพิ่งบวชทำไมท่องปฏิโมกข์ได้ล่ะ สวดปฏิโมกข์ได้ไงวันนั้นเพราะนั้นมีของเก่าจิตดวงเก่ามาเกิด ก็ท่านเคยเป็นพระมาก่อนไงท่านเคยสวดปฏิโมกข์ได้ไงบางทีบางองค์อ่านหนังสือไม่ออกมาเกิดชาตินี้มาเป็นพระคุณเจ้าก็มาท่องด้วยสัญญาความจำด้วยสังขารจิตท่านก็สวดปฏิโมกข์ได้ ก็ท่านมีของเก่านี่ไม่ยืนยันว่าจิตไม่เคยตายถ้าทางโลกก็คือนี่แหละเด็กมันจำโน่นจำนี่ได้มันเที่ยวพอมันจำความได้พอมันจิตมันมี เห็นร่างกายพอพูดได้มันก็พูดเลยร่างกายพอทำนี้ได้มันก็ทำเลยเพราะมันใช้จิตมันใช้ร่างกายจ้ะแม่พูดย้ำนะจ้ะนี่คือทางโลกจ้ะทางโลกว่าเด็กเล็กน้อยๆมันยังรู้จักอะไรเป็นอะไรมันรู้จักสิ่งที่เราไม่ต้องสอน มึงโตขึ้นมึงมีลูกมีผัวนะมึงโตขึ้นมีลูกมีเมียนะมึงโตขึ้นมึงต้องรับผิดชอบนะมึงโตขึ้นมึงต้องไปเรียนหนังสือเพื่อเลี้ยงตัวมึงนะ เราไม่ได้สอนนะไอ้หนังสือหนังหานะ คุณครูสอนแต่ว่ามันมีของคู่มึงมีความรักมึงมีผัวมีเมียกูไม่ได้สอนเว้ย มึงมีลูกมีผัวกูก็ไม่ได้สอนเว้ยนี่คือจิตดวงเก่าไหมล่ะ ไม่ได้สอนจิตดวงเก่าจริงๆมันจิตไม่ตายจริงๆไม่ได้สอนพ่อแม่ไม่ต้องสอน นี่นะเพื่อแม่เอาแม่มายืนยันว่าจิตไม่เคยตายแม่ก็เลยเอามายืนยัน แล้วก็ที่ว่าถ้าทางโลกก็อย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วค่ะและทางธรรมก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจิตดวงเก่าที่เคยมีบุญเคยสั่งสมทางธรรมพอเกิดใหม่ก็ได้สั่งสมทางธรรมต่อก็แม่ถึงบอกว่าสิ่งที่ท่านไม่รู้ท่านก็รู้เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะก็หลักฐานก็คือเณรน้อยสวดปฏิโมกข์ได้อย่างเงี้ยจ้ะแล้วก็บวชเณรแล้วก็รู้ทำไปเยอะๆรู้ทำไปได้รวดเร็วรวดเร็วนะจ๊ะรู้ทำได้อย่างรวดเร็วรวดเร็วก็อย่างประเทศไทยเราโชคดีนะวันนี้น่าจะแถมท้ายเพราะว่าพระพุทธเจ้ารอดูพวกเราอยู่พระพุทธเจ้าคอยช่วยเหลือเราอยู่พระพุทธเจ้าคอยช่วยเหลือมนุษย์ เมืองไทยอยู่เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธท่านก็เลยเมตตาเพราะว่าทุกวันนี้กลัวมนุษย์โลกจะหลงไปทางอะไรอะทางศาสนาที่ ไม่ได้ล่วงเกินนะศาสนาที่ไม่ได้พ่อแม่อาจารย์เป็นคือตั้งขึ้นมาแล้วไม่ปฏิบัติภาวนานะ ค่ะแล้วก็แต่ศาสนาของเราท่านปฏิบัติท่านภาวนาแล้วท่านก็มาสอนแล้วมันก็มีผู้หลุดพ้นให้เห็นแต่ว่า ทีนี้มนุษย์ในโลกเรานี้ ก็พึ่งดวงชะตาพึ่งฤกษ์พึ่งยามพึ่งวิธีการแต่ท่านกลัวมันจะไปทางนู้นซะเยอะกว่าแทนที่จะมาพึ่งพระอัตพึ่งธรรมแทนที่จะมาปฏิบัติอัตปฏิบัติธรรมพึ่งตัวเองมาสร้าง อวิชชาออกจากตัวเองมาตัดอวิชชาออกจากตัวเองมาฆ่าอวิชชาออกจากตัวเองให้เกิดจิตเป็นวิชามันทำด้วยตัวเองได้แต่มันจะไม่หันมาทำมันมีแต่ไปหันไปทำพิธีไปสร้างนู่นสร้างนี่ไปก่อนู่นนู่นนี่ไปทำสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนสร้างอะไรที่เป็นอลังการสร้าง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 เพื่อจะมาดับทุกข์สร้างเพื่อจะมาไม่ให้ทุกข์ นั่นมันเป็นอามิสบูชามันก็บุญเข้ามาช่วยชั่วคราวมันก็สบายไปชั่วคราวมันหมดเป็น บุญอย่างนั้นมันหมดแต่สิ่งที่ท่านบอกนี้ท่านให้ทำแบบหมดไม่เป็นนี่ท่านเลยให้สร้างจิตสร้างใจมากำจัดจิตกำจัดใจ มาแก้จิตแก้ใจมาถอดจิตถอดใจไม่ให้ใจเป็นธรรมชาตินั่นเองนี่แหละลูกหลานแม่ก็ ฝากรวดเลย แม่ทำงานแม่ถวายงานเพราะว่าท่านส่งหนูมา เพราะว่า แม่ต้องถวายงานแม่ก็เลยต้องฝากไว้ที่จิตที่ใจหนู ฝากพระศาสนาไว้ที่หนูด้วยก็แล้วกันถ่ายทอดต่อไปแล้วกันคือนี่คือความจริง แม่ฝากพระศาสนาด้วยนะลูกนะเพราะว่าจิตเราไม่ตายจริงๆจิตเราเกิดแก่เจ็บตายจริงแต่เราสามารถพาจิตเราหลุดได้ไม่ตายไม่ตายไม่เกิดแล้วทีนี้จิตเราจะไม่ตายไม่เกิดแต่ต้องทำตามพระพุทธเจ้าทุกกรณีทำแบบไหนแม่ไม่พูดวันนี้มันเหนื่อยแล้วจะ ก็ไปศึกษาพ่อแม่ก็ถ่ายทอดไว้ใน Facebook มั่งใน YouTube มั่งใน TikTok มั่งในหนังสือมั่งอะไรมันมีแล้ววิธีดำเนินแต่ในวันนี้แม่พูดแต่หลัก แล้วก็มายืนยันว่าพวกเราเป็นแบบนี้พวกเรา เกิดมาเป็นอย่างนี้จริงๆเป็นแบบเป็นทุกคนมึงจะเป็นเศรษฐียาจกพิภพขยามานมึงจะเกิดฐานะชุดสูงต่ำ ตระกูลสูงขนาดไหนมึงก็เป็นแบบเดียวกันคือเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันแล้วมึงก็มีอายุไม่เกิน100 ปีเหมือนกันแล้วมึงก็มีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอาศัยอยู่เหมือนกันแล้วมึงก็มีจิตที่ไม่เคยตายเหมือนกัน มึงจะเกิดมาศักดิ์ศรี ฐานะ ก็อย่างที่บอกนะคะไม่มีใครว่า ไอ้โลกสมมติมันก็มีฐานะ แค่เป็นแค่เหยียบย่ำกันแค่ดูถูกกันแต่โลกของพระพุทธเจ้าไม่เลยจิตทุกดวง แบบเดียวกันมาจากกำเนิดเกิดจากธรรมชาติเหมือนกันถูกธรรมชาติสร้างมาเหมือนกันน่าสมเพชเวทนาเหมือนกันพระองค์ถึงเมตตามนุษย์ไม่มีประมาณเมตตามนุษย์ทั้งโลกไม่มี แบ่งว่าอันนี้ ฉันจะสอนอย่างนี้อันนี้ฉันจะสอนนี้ไม่ค่ะ สอนเป็นหลักเดียวทั้งโลกเลยบอกเป็นหลักเดียวทั้งโลกเลยใครทำก็ได้ทั้งโลกเลยใครไม่ได้ทำก็ไม่ได้เพราะมันต้องทำเอาเองเพราะนั้นเมตตาไม่มีประมาณเมตตาไม่มีท่านถึงบอกเมตตาอันนี้เมตตาพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาขันติพรหมวิหารสี่ท่านสอนไว้คำว่าพรหมวิหารสี่ให้มีในจิตในใจมนุษย์เถอะแล้วก็เราก็จะเข้าถึงหลักธรรมได้ง่ายถ้ามีพรหมวิหารสี่ เมตตาไม่ประมาณเมตตาให้อภัยให้อภัยแหลกลานเลยมึงจะเบียดเบียนกูขนาดไหนก็ช่างแสนสาหัสก็ช่างกูอโหสิกรรมอย่างเดียว ค่ะ ขนาดนั้นเลยค่ะมาเราก็จะถอดถอนเราออกจากสมมุติได้เราก็จะได้ตามพระพุทธเจ้าได้เราก็จะได้พาจิตเรานี่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ไม่งั้นมันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นแหละ วิธีพาเวียนว่ายตายเกิดก็บอกแล้วไงว่าไม่พูด <laughs> แต่ว่ายังไงเสีย พ้นแน่ไม่ต้องเกิดได้จริง แต่ถ้าไม่ทำเกิดอยู่นั่นแหละลูกเกิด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 ตายตายเกิดเกิดตายตาย แล้วมันอะไรนะโลกใบนี้มันน่าอยู่เหรอ มันกินก็กินเดี๋ยวมันก็อิ่ม เดี๋ยวมันก็หิวเดี๋ยวมันก็เป็นปฏิกูลกินเข้าไปมีแต่ดิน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  เพราะเป็นธาตุดินนะ กินอะไรไม่ใช่ดินไม่มีเลยนะเปรี้ยวหวานมันเค็ม อร่อยอร่อยรสชาติโหอลังการมันก็กินดินทั้งนั้นอ่ะอยู่เพื่อกิน แล้วสุขล่ะสุขแท้เหรอ สุขแท้ที่ไหนอ่ะสุขชั่วคราว มีทายาทออกมาดูแลมันแทบตาย ดูลำบากแทบตายดูอ่ะแล้วสุขตัวนั้นแล้วสุขอะไรทำไมทุกข์วิ่งเข้ามาอีกอ่ะก็พวกเราไม่ได้ทำบุญอย่างเดียวนี่มนุษย์ไม่ได้ทำบุญอย่างเดียวนี่มนุษย์เกิดมาทำบุญกับบาปคู่กันเลยก็เรียกทำชั่วนั่นแหละ ทำผิดนั่นแหละ ทั้งทำผิดทำถูกทำผิดทำถูกแหละท่านถึงว่ามนุษย์มาเกิดในโลกใบนี้มีสองอย่างที่มันพาให้เกิดบุญกับบาป จ้าบุญกับบาปมันทำทุกคนไม่มีใครไม่ทำ ก็คือทำถูกทำผิดไง แต่ทีนี้พอให้เกิดใช่ไหมทั้งบุญทั้งบาป บุญทำบาปอย่าทำเป็นอันขาด ขนาดบุญทำท่านยังไม่ให้ยึดอีก ถ้ายึดอีก ก็ต้องเกิดอยู่นั่นแหละเพราะติดในบุญพุ่นน่ะ เอวังเนาะนะลูก หนูต้องเข้าใจเพราะว่าแม่ว่า พระธรรมจัดหนูมา ให้แม่ได้ฝาก พ่อแม่ก็ ฝากไว้กับวาสนาก็ฝากหนูแหละก็ฝากไว้ทางโลกนี่แหละแต่ฝากหนูอีกคนนี้มันจะเป็นกำลังมหาศาลเพราะหนูเป็นครูบาอาจารย์ สอนทางโลกอยู่แล้ว เอวังนะลูกนะโมทนาบุญนะฝากพระศาสนาด้วยนะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ